ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ 125 อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
ความว่าและจงรำลึกถึงขณะที่เราได้ทำให้บ้านหลังนี้เป็นที่กลับสำหรับมนุษย์ และเป็นสถานที่ปลอดภัย และพวกเจ้าจงเอาที่ยืนของอิบรอฮีมเป็นที่ละหมาด และเราได้ให้พันธสัญญาแก่อิบรอฮีมและอิสมาอีลว่าเจ้าทั้งสองจงทำความสะอาดบ้านของข้าเพื่อบรรดาผู้ตอวาฟบรรดาผู้เอียติกาฟบรรดาผู้รุกัวและสุญูดคำอธิบายของอายะนี้ บรรดานักวิชาการมีความเห็นตรงกันในคำว่าบ้านตามที่ระบุในอายะนี้หมายถึงบัยตุลลอฮ์ณมัสยิดฮารอม ซึ่งเป็นบ้านหลังแรกที่ถูกก่อตั้งขึ้นดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
ความว่าแท้จริงบ้านหลังแรกที่ถูกตั้งขึ้นสำหรับมนุษย์คือบ้านที่บักกะหรือมักกะเป็นที่มีความจำเริญและเป็นทางนำแก่ชาวโลกทั้งผองในนั้นมีสัญญาณต่างๆที่ชัดเจนคือที่ยืนของอิบรอฮีมและผู้ใดได้เข้าไปที่นั่นเขาก็เป็นผู้ที่ปลอดภัย ซูเราะห์อาละอิมรอนอายะที่ 96-97 บรรดามุสลิมทั้งโลก ต่างมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งนี้อย่างไม่ขาดสายโดยเฉพาะในการประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์ ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
ความว่าและจงประกาศเรื่องการทำฮัจญ์แก่บรรดาผู้คนพวกเขาจะมาหาเจ้าด้วยเดินเท้าและด้วยอูฐเปลี่ยวทุกตัวด้วยพวกเขาจะมาจากแดนไกลทุกทิศทาง ซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะห์ที่27ท่านอิบนีอับบาสได้อธิบายคำว่ามาซาบะตันด้วยคำว่ายาซูบูนะ มีความหมายว่าย้อนกลับไป ส่วนท่านอิกริมะห์และท่านกอตาดะห์และท่านอาตออัลคุรอซานีอธิบายว่าหมายถึงเป็นแหล่งรวม ท่านอิหม่ามบุคอรีได้กล่าวไว้ในหมวดของการอธิบายอัลกุรอานบทที่ว่าด้วยเรื่องและพวกเจ้าจงเอาที่ยืนของอิบรอฮีมเป็นที่ละหมาดและได้อธิบายคำว่ามาซาบะตันด้วยคำว่ายาซูบูนะซึ่งมีความหมายตรงกับคำว่ายารญิอูนะแปลว่าพวกเขาจะได้กลับส่วนข้อความที่ท่านได้รายงานมีดังนี้ท่านมุซัดดัดเล่าให้เราฟังว่าท่านยะฮยาบินซาอีด เล่าให้เราฟังจากท่านฮุเมร จากท่านอานัสบินมาลิก รายงานว่าท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบกล่าวว่า ฉันมีความเข้าใจตรงตามที่อัลลอฮ์ ได้ประทานมาสามเรื่องหรือองค์อภิบาลของฉันได้อนุมัติต่อฉันในสามเรื่องคือฉันกล่าวว่าโอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์หากว่าท่านได้เอาที่ยืนของอิบรอฮีมเป็นสถานที่ละหมาดและฉันก็กล่าวอีกว่าโอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ ทั้งคนดีและคนเลวได้เข้ามาหาท่านแต่หากท่านใช้ให้บรรดามารดาแห่งศรัทธาชนได้คลุมฮิญาบแล้วพระองค์อัลลอฮ์ ก็ทรงประทานอายะเกี่ยวกับฮิญาบมา เขากล่าวว่าการตำหนิภรรยาบางคนของท่านนบีได้ล่วงรู้มาถึงฉัน ฉันจึงได้เข้าไปหาพวกเธอแล้วกล่าวว่าพวกเธอจะต้องยุติความวุ่นวายหรือไม่อัลลอฮ์ก็จะเปลี่ยนภรรยาใหม่ให้แก่ท่านรอซูลที่ดีกว่าพวกเธอจนกระทั่งฉันได้กล่าวเรื่องนี้แก่ภรรยาคนหนึ่งของท่านรอซูล นางกล่าวว่าโอ้อุมัรเอ่ยท่านรอซูลุลลอฮ์มิได้ตักเตือนภรรยาของท่านหรือจนกระทั่ง ท่านต้องมาตักเตือนเสียเองแล้วพระองค์อัลลอฮ์ก็ทรงประทานอายะนี้มาว่าหากเขาหย่าพวกนางบางทีองค์อภิบาลของเขาก็จะทรงเปลี่ยนให้แก่เขาซึ่งคู่ครองที่ดีกว่าพวกนาง ซึ่งเป็นหญิงที่นอบน้อม โปรดดูซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษเลขที่ 123 ยังมีคำรายงานจากท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบในบันทึกอื่นๆอีกหลายบทที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกันส่วนที่แตกต่างกันบ้างเช่นท่านอบูฮาติมอัลรอชีกล่าวว่าท่านมุฮัมมัดบินอับดุลละห์อัลอันซอรีเล่าให้เราฟังว่าท่านฮุเมดอัตตวีลเล่าให้เราฟังจากท่านอานัสบินมาลิกกล่าวว่าอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบกล่าวว่าองค์อภิบาลของฉันได้อนุมัติต่อฉันใน3เรื่อง หรือฉันมีความเข้าใจตรงตามที่อัลลอฮ์ได้ประทานมา3เรื่องคือฉันกล่าวว่าโอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ หากท่านได้เอาที่ยืนของอิบรอฮีมเป็นสถานที่ละหมาดแล้วพระองค์อัลลอฮ์ก็ทรงประทานอายะนี้มาว่า และพวกเจ้า จงเอาที่ยืนของอิบรอฮีมเป็นที่ละหมาดและฉันกล่าวว่าโอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ พวกท่านได้ให้บรรดาสตรีได้คุมฮิญาบแล้วพระองค์อัลลอฮ์ก็ทรงประทานอายะเกี่ยวกับฮิญาบลงมาและประการที่3คือเมื่ออับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยอิบนุซารูนได้เสียชีวิตท่านรอซูลจะมาละหมาดให้แก่เขาแต่ฉันกล่าวว่าโอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ท่านจะละหมาดให้ผู้ปฏิเสธศรัทธาที่ตีสองหน้าคนนี้หรือท่านกล่าวว่าทำไมเล่าอุมัรเอ่ย แล้วพระองค์อัลลอฮ์ก็ทรงประทานอายะนี้มาว่าและเจ้าอย่าได้ละหมาดให้แก่คนใดในหมู่พวกเขาที่เสียชีวิต และอย่ายืนบนหลุมศพของพวกเขา ข้อความส่วนหนึ่งจากซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะที่84ท่านอิบนุกะซีรกล่าวว่าหะดีษบทนี้มีสายรายงานที่ซอฮีฮ์เช่นเดียวกัน และไม่ค้านกับคำรายงานก่อนหน้านี้ซึ่งทั้งหมดต่างก็ซอฮีฮ์ และหากจำนวนที่ระบุค้านกับตัวบทก็ให้ถือเอาตามตัวบทเป็นสำคัญบรรดานักอธิบายอัลกุรอานมีมุมมองที่ต่างกันในเรื่องขอบเขตของคำว่ามากอมซึ่งแปลว่าที่ยืนของนบีอิบรอฮีมตามที่ระบุในอายะนี้ท่านอิบนุอาบีฮาติมกล่าวว่าท่านอุมัรบินชับบะห์อัลนุมัยรีเล่าให้เราฟังว่าอบูคาลัฟหมายถึงอับดุลลอฮ์บินอีซา เล่าให้เราฟังว่าดาวูดบินอบีฮินเล่าให้เราฟังจากมุจาฮิดจากอิบนุอับบาสในถ้อยคำที่ว่าและพวกเจ้าจงเอาที่ยืนของอิบรอฮีมเป็นที่ละหมาด เขากล่าวว่าที่ยืนของอิบรอฮีมในอายะนี้หมายถึงพื้นที่ของมัสยิดฮารอมทั้งหมด และถูกรายงานจากมุญาฮิดกับอะตอในทำนองนี้เช่นเดียวกันแต่คำรายงานที่อ้างถึงอิบนุอับบาสข้างต้นนี้ไม่น่าเชื่อถือเนื่องจากผู้รายงานที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์บินอีซาหรืออบูคาลัฟเป็นผู้รายงานที่ดออีฟ อีกคำรายงานหนึ่งจากท่านอิบนุอาบีฮาติมเช่นเดียวกันแต่เป็นคำรายงานที่ซอฮีฮ์มีดังนี้อัลฮัสซันบินมุฮัมมัดบินอัสซับบาห์เล่าให้เราฟังว่าอับดุลวะฮาบบิลอาตอเล่าให้เราฟังจากท่านอิบนุจุไรจากยะฟัรบินมุฮัมมัดจากพ่อของเขาว่าเขาได้ยินจาบิรสนทนาเกี่ยวกับการทำฮัจญ์ครั้งอำลาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยกล่าวว่า เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการตอวาฟแล้วอุมัรก็กล่าวแก่ท่านว่านี่คือที่ยืนของอิบรอฮีมบรรพบุรุษของเราใช่ไหมท่านตอบว่าใช่เขากล่าวว่าเราจะไม่เอาที่ยืนของเขาเป็นที่ละหมาดหรือแล้วพระองค์อัลลอฮ์ก็ทรงประทานข้อความนี้มาว่าและพวกเจ้าจงเอาที่ยืนของอิบรอฮีมเป็นที่ละหมาดอิบนุมัรดูวิฮ์กล่าวว่ามุฮัมมัดบินอะห์มัดบินมุฮัมมัดอันกุรไวนีเล่าให้เราฟังว่าอาลีบินอัลฮุเซนบิลจุนัยด์เล่าให้เราฟังว่าฮิชามบิลคาลิดเล่าให้เราฟังว่าอัลวาลีดเล่าให้เราฟังจากมาลิกบินอานัสจากยะฟัรบินมุฮัมมัดจากพ่อของเขาจากยาบิดกล่าวว่าในวันพิชิตมักกะฮ์ขณะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนอยู่ที่มากอมของอิบรอฮีมอุมัรได้กล่าวแก่ท่านว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์นี่คือที่ยืนของอิบรอฮีมตามที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าและพวกเจ้าจงเอาที่ยืนของอิบรอฮีมเป็นที่ละหมาดใช่ไหมท่านตอบว่าใช่หะดีษบทนี้อิหม่ามนาซาอีได้บันทึกไว้ในสุนันของท่านจากสายรายงานของอัลวาลีดบินมุสลิมซึ่งเป็นสายรายงานที่ซอฮีฮ์ขณะเดียวกันอิหม่ามบุคอรีได้บันทึกในซอฮีฮ์ของท่านว่าฮัดดะซะนาอัมรุบนุดีนารินกล่าวสมิอตุอิบนุอุมัรยะกูลกอดิมันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะตอฟบิลบัยติซับอันวะศ็อลลาคอลฟัลมะกามิรักอะตัยนิ ความว่าอัมบินดีนาร์เล่าให้เราฟังด้วยกล่าวว่าฉันเคยได้ยินท่านอิบนุอุมัรกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางมาแล้วทำการตอวาฟบัยตุลลอฮ์7 รอบและละหมาดข้างหลังที่ยืนของอิบรอฮีมอีก2 รอกะอะห์โปรดดูซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษเลขที่381ท่านอิบนุกะซีรกล่าวว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ยืนยันว่า เป้าหมายของคำว่ามากอมหรือที่ยืนนี้ก็คือแผ่นหินที่นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามยืนเพื่อสร้างกะบะห์ถ้อยคำที่ว่าและเราได้ให้พันธสัญญาแก่อิบรอฮีมและอิสมาอีล ฮัสซันอัลบัศรีกล่าวว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงใช้ให้ทั้งสองทำความสะอาดบัยตุลลอฮ์ให้ปราศจากสิ่งอันตรายความสกปรกและโสโครกใดๆท่านอิบนุจุไรกล่าวว่าฉันได้ถามอาเตาะว่าอะไรคือพันธสัญญาของอัลลอฮ์เขาตอบว่าคือคำสั่งใช้ของพระองค์อับดุลเราะห์มานบินเซดบินอัสลัมกล่าวว่า คำว่าเราได้ให้พันธสัญญาหมายถึงเราได้สั่งใช้เขา ถ้อยคำที่ว่าเจ้าทั้งสองจงทำความสะอาดบ้านของข้าเพื่อบรรดาผู้ตอวาฟบรรดาผู้เอียติกาฟบรรดาผู้รุกัวและสุญูดซะอีดบินญูเบรรายงานว่าอิบนีอับบาสได้อธิบายในถ้อยคำที่ว่าเจ้าทั้งสองจงทำความสะอาดบ้านของข้าหมายถึงให้ปราศจากจากเจวิตทั้งหลาย มุจาฮิดและซะอีดบินญูเบรกล่าวว่าเจ้าทั้งสองจงทำความสะอาดบ้านของข้าให้ปราศจากเจวิตความหยาบคายคำพูดไร้สาระและสิ่งโสโครกทั้งมวล อิบนุอบีฮาติมกล่าวว่าถูกรายงานจากอุเบดบินอุมัยรอบีอัลอาลียะห์ซะอีดบินญูเบรมุจาฮิดอะตอและกอตาดะห์ในถ้อยคำที่ว่าเจ้าทั้งสองจงทำความสะอาดบ้านของข้าด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้บริสุทธิ์โดยปราศจากการตั้งภาคีใดๆอับดุลเราะห์มานบินเซดได้อธิบายในถ้อยคำที่ว่าเจ้าทั้งสองจงทำความสะอาดบ้านของข้าเขากล่าวว่าทำความสะอาดให้ปราศจากเจวิตทั้งหลายที่พวกเขาได้สักการะซึ่งบรรดาผู้ตั้งภาคีทั้งหลายได้ให้ความสำคัญแก่มันพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
ความว่าและจงรำลึกถึงขณะที่เราได้แนะนำแก่อิบรอฮีมซึ่งสถานที่ของบ้านนี้ว่าเจ้าอย่าได้ตั้งภาคีใดๆต่อข้าและจงทำความสะอาดบ้านของข้าสำหรับบรรดาผู้ที่ทำการตอวาฟบรรดาผู้ละหมาดผู้รุกัวและผู้สุญูด ซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะห์ที่26และอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้อีกว่า
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
ความว่าในบรรดาบ้าน มัสยิดทั้งหลายนั้นอัลลอฮ์อนุมัติในการเทิดเกียรติและในการที่นามของพระองค์ถูกกล่าวการสดุดีต่อพระองค์ในมัสยิดต่างๆเป็นเนืองนิดทั้งยามเช้าและยามเย็น ซูเราะห์อันนูรอายะห์ที่36